بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์และวันสิ้นโลกและพี่น้องที่สนใจในเรื่องของหลักการอัลอิสลามนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ เราอยู่ในสังคมทุกวันนี้เนี่ย เราอาจจะบอกว่าเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เมื่อเราอยู่ในสังคมเราก็พยายามมองกับการที่จะใช้ชีวิต ตามแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆมาสู่การดำเนินชีวิตเราเช่นเดียวกัน ในโอกาสที่เราอยู่ในประเทศไทยนะ ต้องบอกว่าได้สนทนาได้คุยกับคนที่ไปอยู่ในต่างประเทศ ที่อาจจะบอกว่าเป็นประเทศที่เราใฝ่ฝันอยากจะไป และเป็นประเทศที่เจริญอยู่อันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะ หลายคนบอกว่าอิจฉาคนไทย ทำไมอิจฉาคนไทยเขาเป็นคนไทยแต่ไปอยู่ในประเทศนั้นเนี่ยนะ เขาบอกว่า เห็นพี่น้องคนไทยในช่วงของโรคระบาดเนี่ย มีการนำอาหารมีการทำอาหารมีการจัดถุงยังชีพมีการนำเงินไปแจกพี่น้องของเรา ในชุมชน ในละแวกที่เราอยู่ใกล้เคียงเด็กกำพร้าเนี่ยเขาบอกว่า ประเทศไทยเรานี่ดีจริงๆแต่เขาอยู่ในประเทศที่เจริญเขาบอกว่าทุกคนคิดอย่างเดียวว่าอ๋อรัฐมีเงินแจกรัฐมีเงินมอบให้แล้วทุกคนได้รับเงินจากรัฐแล้ว เขาต่างคนต่างอยู่มันก็กลายเป็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาต่างกัน แต่ในอัลอิสลามก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนได้บอกกับพวกเราไว้ว่า อัฟฎอลุลอามัลอิดคอลุสซุรูริอะลัลมุมิน อามันที่ดีอามันที่มีความประเสริฐเนี่ยนะอามันก็คือทำแล้วเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงรักและทรงพึงพอพระทัย ส่วนหนึ่งจากอามันนั่นก็คือการที่เราได้ทำความสุข การที่เราทำความสุขให้เกิดขึ้นกับพี่น้องของเรา การที่เราได้นำความพึงพอใจไปสู่พี่น้องของเรา เช่นอะไรครับเช่นเรามีเสื้อผ้าไปมอบให้ เช่นเรานำอาหารไปให้เพื่อที่เขาจะได้รับประทาน เช่นเราอาจจะมีเงินติด ไปให้เพื่อที่เขาจะได้นำไปใช้ในสิ่งที่เป็นปัจจัยกับการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยคือความประเสริฐที่เกิดขึ้น เมื่อคืนนี้เอง ผมนั่ง <coughs> ดูข่าวแล้วผมบอกว่าอัลลอฮฺอักบัร ขออัลลอฮฺตอบแทนและช่วยเหลือเขา ประโยคหนึ่งที่นายกสมาคมคนตาบอดนะ เขาพูดแล้วผมประทับใจมากๆเขาบอกว่า เราเคยเป็นผู้รับมามากแล้ว แต่เราต้องเป็นมือบนที่เป็นผู้ให้ ท่านนึกถึงภาพออกใช่ไหมครับว่าคนที่เขาตาพิการเนี่ย บางคนอาจจะบอกด้วยว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสกับคนที่ดูแล แต่ผมเคยเห็นเขาออกทีวีแล้วครั้งหนึ่งกับการช่วยเหลือแต่เมื่อคืนได้ยินคำพูดที่ผมขออนุญาตนำมาบอกต่อก็คือว่านายกสมาคมคนตาบอดเนี่ย ของไทยเขาพูดว่า เราจะเปลี่ยนจากเป็นผู้รับเป็นผู้ให้ นั่นคนตาบอดเขายังเป็นคนที่ให้แล้วเขาก็นำของไปแจกนะแล้วพร้อมกับนำเงินไปให้ แล้วทึ่งมากๆเลยแล้วก็บอกด้วยว่าสุดยอดคือหลังจากน้ำลดเนี่ยหลังจากโควิดจะหมดไม่หมดเขาบอกหลังจากน้ำลดโครงการที่จะทำต่อก็คือไปซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องของคนตาพิการ ถ้าเราจะบอกตรงนี้ก็คือว่าเขาก็เป็นคนไทย แต่เขาไม่ใช่มุสลิม แต่เขามีความคิดเขามีความรู้สึกที่คนไทยคือพี่น้องกัน แล้ววันนี้เรามีอีกขั้นหนึ่งเราก็เป็นคนไทยแต่เราเป็นมุสลิมเรามีคำสอนซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกไว้ แล้ววันนี้เราจะทำยังไงที่จะให้เราเป็นผู้นำความสุขไปสู่บ้าน นำความสุขไปสู่สังคม นำความสุขไปสู่คนที่ตกทุกข์ได้ยาก มันก็หนีไม่พ้นกับการที่จะบอกว่าวันนี้การนำอาหารไปให้ วันนี้การทำถุงยังชีพไปให้ มันจะเป็นอะไรที่บอกว่าเมื่อผู้รับเขาได้เขามีความสุขเนี่ยนะ แล้วท่านลองไป กับการเยี่ยม ท่านลองไปกับการที่จะได้ไปเจอคนที่นอนติดเตียง แล้วท่านลองมีเงินใส่ซองไปแล้วไปให้กับคนที่ดูแลเนี่ยนะ เขาน้ำตาไหลนะ เขามีความสุขเขาคิดว่าสังคมลืมเขาแล้ว เขาคิดว่าสังคมอาจจะไม่ได้ไปดูแลเขา หน่วยงานรัฐก็ว่าไปภาคองค์กรการเมือง แต่ละหน่วยก็ว่าไปแต่เราเนี่ยวันนี้ถามว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นจากตัวเราไหมที่จะเป็นผู้ให้ มีอะไรไหมที่บอกว่าเราจะทำในสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราเป็นผู้ให้ เราอย่าเป็นผู้รับ อย่างเดียว ท่านจำคำพูดของนายกสมาคมคนตาบอดที่บอกว่าเราเคยเป็นผู้รับมามากแล้วเราจะต้องเป็นผู้ให้แล้ววันนี้เราเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์รอซูลใช้ให้เราเป็นผู้ที่อะไรครับแบ่งปัน อัลลอฮ์รอซูลใช้เป็นผู้ที่อะไรครับช่วยเหลือ แล้ววันนี้เราคิดที่จะช่วยเหลือกันไหมทุกคนลำบากทุกครอบครัวแหละปัญหาเกิดขึ้นทุกครอบครัวแหละ แต่จากที่มีน้อยเราแบ่งน้อยจากที่มีมากเราแบ่งมากและชีวิตเราจะมีความสุขชีวิตเราจะมีคำว่าบวกชีวิตเราจะมีคำว่าเพิ่ม แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราคิดแต่เป็นผู้ที่รับ เป็นผู้แต่เอาเนี่ยนะ ดูง่ายๆยกตัวอย่างแม้กระทั่งเวลาแจกของเนี่ยนะ ถ้าท่านคิดจะเป็นผู้ที่เอาอย่างเดียวนะ สมมุติว่าเขาแจกว่าให้คนละกล่อง แล้วท่านเอ่ยปากแค่แต่เพียงพูดคำว่าขอ2กล่องได้ไหม คนให้เขาก็พูดไม่ถูกแล้ว เขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้คนละ1กล่อง ท่านใช้สิทธิ์อะไรที่จะแบบว่าขอ2กล่องได้ไหม ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าให้คนละ1ถุง ท่านบอกว่าขอ2ถุงได้ไหมที่บ้านมีอีก1คน มันเป็นอะไรที่บอกว่าไม่เป็นผู้ให้ไม่เป็นผู้แบ่งปันและยังจะเป็นผู้ที่เอาเผื่ออีกอ่ะ มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เขาให้กล่องก็กล่องสิครับเขาบอกให้คนที่มารับคนละกล่องท่านก็รับไป1กล่อง ท่านจะไม่กินท่านก็ไปเอาคนที่บ้านของท่านรับประทานไปมันก็จบไง แต่เวลาท่านจะเอาปุ๊บท่านต้องบอกว่าเขาแจกเขาแจก แต่เราไม่เป็นผู้ให้ไงวันนี้เราต้องคิดว่าวันนี้เราจะเป็นผู้ให้อย่างไง เราจะเป็นผู้แบ่งปันอย่างไง แล้วก็ท่านจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามท่านจะเป็นหญิงม่ายท่านจะเป็นเด็กกำพร้าท่านจะเป็นคนยากจนท่านจะเป็นครอบครัวมิสเกน ทุกคนน่ะมันหนีไม่พ้นกับการถูกอะไรครับถูกวิกฤตที่เกิดขึ้นน่ะ แต่คำหนึ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้กล่าวได้บอกไว้ว่าตราบใดที่เราเป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนอื่นน่ะนะ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเรา ท่านจำคำนี้ไว้เลยรอซูลุลลอฮ์เนี่ย มาดามัลอับดูฟีเอานิอะคี วัลลอฮุฟีเอานิลอับดีมาดามัลอับดูฟีเอานิอะคีอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราตราบใดที่เราช่วยเหลือคนอื่น วันนี้ตังเราจะอยู่ในกระเป๋าเพียง200มีคนมาขอตังเนี่ยนะท่านให้เขาไป100ท่านเชื่อไหมครับเหลือ100มันดูมันหายไป100ใช่ไหมล่ะพอมี200เนี่ยนะ จาก200ให้เป็น100เหลือ100ท่านคิดว่าโอ้โหหายตั้ง100เลยไม่ให้ดีกว่าแต่ถ้าท่านให้ไปแล้วท่านเชื่อไหมเดี๋ยวอัลลอฮ์จะให้ทางอื่นน่ะไม่ใช่อยู่ๆตังมางอกในกระเป๋าหรอกแต่มันจะมีช่องทางอาจจะเป็นริสกีอาจจะมีคนให้อาจจะอะไรเนี่ย เยอะ แล้ววันนี้เราทำกันหรือยัง ถ้าถามผมผมบอกชีวิตผมเนี่ยโตมาแบบนี้เลย ตังมีไม่มีแต่เวลาถ้ามีคนเดือดร้อนถ้าเรามีเราก็อะไรครับแบ่งปัน วันนี้มีพี่น้องของเราบอกว่าเจอหน้าอาจารย์พอดีเลยอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง ผมก็บอกว่าได้ มีขายหรือมีกี่บาท60เราก็บอกเอาไป ถามว่าเรามีตังค์ไหมแต่เมื่อเขาเอ่ยปากเขาอยากกินแล้วเราก็ให้เขา อันนี้ไม่ใช่คุยเพื่อเป็นการอวดแต่มันเป็นอะไรที่อยู่ในใจว่าถ้าเขาเอ่ยปากแล้วเขาอยากกินเนี่ยแล้วเราให้เขาเขามีความสุขมันก็กลับไปสู่หะดีษที่บอกว่าอะไรครับเรานำความสุขมาสู่คนหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์นะ ดังนั้นวันนี้เขาไม่ได้อยู่ๆแล้วก็เอ่ยปากขอ แต่ด้วยกับความสนิทด้วยกับความรักกันแล้วก็เขาอาจจะวันนี้ยังไม่ได้กินหรือเขาอาจจะได้กินข้าวแต่เขาไม่ได้กินข้าวเหนียวมานานอะไรประมาณเนี้ยนะก็อยากจะให้เราทุกคนคิดว่าบางทีการที่เราได้ทำให้คนอื่นมีความสุขให้เขาได้กินสิ่งดีๆแล้วเราก็ต้องไม่ลืมคนสำคัญที่สุดก็คือ พ่อแม่เรา พี่น้องเรา วันนี้ถ้าเราจะนำความสุขไปให้กับคนอื่นทั้งหมดนะ ท่านต้องถามตัวเองก่อนว่าพ่อกับแม่มีชีวิตอยู่ไหม ทำให้พ่อแม่มีความสุขอย่าง พี่น้องของเราที่เกิดมาจากท้องแม่เดียวกันเนี่ย วันนี้ท่านทำให้เขามีความสุขไหม อย่าลืมคนสองกลุ่มนี้ก่อนพ่อแม่แล้วก็พี่น้อง แล้วก็พี่ป้าน้าอาก็ว่ากันไปตามระบบตามสเต็ปไปนะครับก็ขออัลลอฮ์ส่งให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ได้เป็นผู้ช่วยเหลือและเป็นผู้ที่เป็นมือบนแล้วก็ช่วยสังคมต่อไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์